เมื่อกี้แค่ซ้อมแล้วตอนนี้ต้องเอาจริงเลยมั้งเอาละฮะสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะอยู่กับผมที่โควิดวันนี้อยู่ใน
ครับ
map
มา
Universe Time นะครับซึ่งผมจะมาหนึ่งกับเขาคนนี้นะฮะวันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟวีของเพื่อนผมนะฮะนุน KT.TV นะฮะโปรโมทช่องเขานิดนึง
<laughs> ที่ 2 2 2 โดนเรา โอ้กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับผมจี๊ดต๊อกคุกนะครับวันนี้ผมก็จะมาหนึ่งกับคุณกับช่องอะไรนะ
Take Over TV
เทคโอเวอร์ทีวีนะครับมาเพื่อไม่ให้เสียเวลาท่านไปยืนตรงนู้นเลยครับ ผมพร้อม
งั้นก็เอานะ
มา
เอาพันก่อนถึง
สามสองเฮ้ย ยังไม่ได้ทันนับเลยระเบิดเวลา โอ้ ไอ้ไม่โดนดึงได้ไงไปเลยรังมันล้มมันอากาศ
สวยจัด
เอาโดนได้ไงอ่ะโอ้โห
นี่มาขอเขามาฟุกนะฮะ
เมื่อกี้กะว่าน่าจะไม่โดนนะเฮ้ยใจมันเห็นเลย อาจารย์พวกนี้ไม่เคยฟาดท้าให้ใคร
จริงเหรอ
อัดจุ้ย สกิลเราไม่นะโอ้ยโดนโดนโดนโอ้โหโอ้ท่านปิวไปไหนเนอะระเบิดเวลาไม่โดนอ่ะเฮ้ย หมัดล้ม โอ้ไม่ขึ้นทางขาได้ โนไม่โดนสักท่า อัลโลเพอร์เพล
โดนได้ไงกันอะ
โดนด้วยครับ เมื่อกี้ท่านไม่เข้าสายเลยครับท่าน ไม่โดนดูดโน อุ้ยโอ้วิ่งเข้าใส่เฉย อันน่าไป กระเด็น อ่ะ ดึงไม่ได้ดึงมาไม่ได้แล้วก็อุ๊บ มันล้ม เฮ้ยอุ้ยอุ้ย ระเบิดไปเลย
รอดได้ไงเนี่ย
รอได้ไงอ่ะ เออ ไอ้ มันล้ม โฮล่าโฮล่า ฮัลโหลพอพอโอ้ไม
รู้สึกว่าจะเล็งผ้านั่น
่ มานี่ โอ้ โดนหลายรอบเลยนะท่านี้เนอะ ระเบิด
รอดได้ไงวะ
ไม่โดนยังไงเนี่ย
มันต้องโดนสักนัดอ่ะ
จ้า อุ้ย
โดนยากแฮะ
โอ้โหไม่โคตรโดนใครได้ป่ะ
โคตรยากเลยนะฮะ อะไรวะเนี่ย
อ้าว มา พร้อมครับ3 2 1เริ่มไป เอ้ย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 ชาโดดิโอซาเวอร์โด
โดนอีกแล้วโว้
เจ้าหรือที่การเวลาของข้าไม่ได้ เออเออเออเฮ้ยโดน โดนเฮ้ยโอ้
ดูสันหลังอ่ะ
ดนตรีสันหลัง เฮ้ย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 
โอ้โหหลบได้งั้นเหรอ
มาทุบ เรือเรือเรือ อาจารย์
หยุดได้สักทีเวลาเนี่ยเฮ้ยโจมตีได้ไงวะ
ตีสันหลังเฮ้อ
そして時は動き出す。
เฮ้อ อุ้ยโอ้โหโบมาเลยตอนนี้ เอ้ยเดี๋ยวนะไม่ดูดเลือดเหรอครับ ไม่ดูดเลือดเหรอครับ
ก็เลยไม่เป็นเท่าไหร่นั่นตัวเนี้ย
นี่สกิลดูดเลือดนะเอ้ยโอ้ยโอ้เปิดร่างปีศาจโอ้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 เจ็บเจ็บท่านี้เจ็บ โอ้ แพทินัมซาวาโร เอ๊ะซาวาโรไม่ติดป้าน่ะ ซาวาโร ปั๊บ โอ้ก็แตกเอาลูกแตกโอ้
ว้าว
ถ้าคิดว่าท่านสามารถฆ่าได้แล้วเฮ้ย
สึกว่าประมาทเกินไปอีกแล้ว
เออ เออเออเออเฮ้ยต่อยไม่โดนเลยป้าน่ะ โอ้ ไม่นะ อย่า เอ้ยไม่โดน
ใช้ได้แล้วสักที
ไม่นะอ้าว ตีสันหลังได้ไงอ่ะ
โจมตีได้ไงวะ
時は動き出す。
เริ่ม
ไม่ถึงนะ
ต้องพัฒนาขั้นที่สี่
โอ้โหแปลงร่างกูเลยเหรอเนี่ย
ดาคอนฟู
แย่จัด ต้องทำยังไงวะเนี่ยยังไงเท่าไหร่ไม่รู้จะโดนไหม
โอ้ยากแล้วยากแล้ว
งั้นก็กดตัวนี้ไปก่อนละกัน
ยากแล้วมาแบบนี้ หาพลังก่อน
เอาแขนออกมาก่อน
แขนของอ่ะ
เอาแขนออกมา
เฮ้ยมีแขนนี่
ทำให้ตัวไหนดี
แขนเทพ
ว่าแย่จัดแย่จัดทำไงดีนี่
ฟรี
โอ้โหบงดึงกิหนีฮะไม่โดนอยู่แล้ว
เลนฟรีเลยเบิร์น
จะโดนก็หลายทีแล้วฮะ ต้องลองให้โดนไหมโดนอยู่นิดนึงโอ้โหอย่างนั้นก็โชคดีว่า
ท่านเก่งไม่ใช่ย่อยเลยนะเนี่ยทำให้เขาไป
รู้สึกจะปล่อยว่าวนั่น
เขาไม่ไปทหารเลยอ่ะ เจ๊เจ๊
มันต้องโดนอ่ะฮะเนี่ย
ไม่ได้แข่งของข้า
ต้องเอาแขนลงไปก่อนสักข้าง
ไม่
แล้วตามตัวนี้โดนไหมไม่โดน อยู่นี่ไงตัวจริงตัวอามึงกันได้เหรอ
ต้องใช้สูตรเดิมใช่ไหมเนี่ย ป้องกันไม่อยู่ ค่ะ
ดีจัดเลยก็ตอนนี้ ทำยังไงดีทำยังไงดีตัวนี้โดนอ้าวโดน
เจ๊
เร็วเลย นี่โดนอยู่นิดนึง มันจะได้ไหมนะน่าจะได้แล้วเอาแขนไปก่อน
แขนโอ้โหเล่นมาเก่งไม่ใช่ไรแล้วเนี่ยโอ้โหเรียกว่า
นี่ไม่เก่งนะเนี่ยตัวเนี้ย ถ้าจะไม่เก่งเจ๊
สามเทปโอ้ย ก็แขนเก่งยิ่งกว่านี
ไอ้สัส
้
สวยแล้วไงโจมตีไม่ได้อีก งั้นต้องลองเสี่ยงดู
ว่าน่ะทีวีของเกอร์ไม่ดูโซเชียล โดนเลย อุ้ย
そうだ。
ตั้งค่าไว้ทำไมไหนมาเจ้าตีข้าไม่ถูก จ้าจอ วิ่งไป
โดนอยู่นิดนึงนะ
เอาโดนอยู่โดนอยู่ วิ่งเอ้า วิ่งว่าน่ะไม่โดนหรอ ไปได้ยังไง ว้าย
ขอแปลงร่างก่อนละกันแป๊บนึงนะแปลงร่างก่อนเอาได้แล้ว แล้วคุณจะโจมตีได้ยังไงฟะเนี่ยทำยังไงเนี่ย
我以外の全ての時間は消し飛ぶ。
ป้าร่างหมด
อ๋อคืนร่างแล้ว
ไม่นะ
ดีจัด
แขนของข้าไม่
เอาแขนมานี่ก่อน แขนขาดดูดิต้องแพ้ไหม เอาแล้วนะ โดนอยู่นิดนึงจะไม่ได้ยังไง
โอ้ยจะแพ้ จุ๊บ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 
ทำยังไงดีโดนไหมโดนโอ้กูโดนเอง
ป้าน่ะ
ยังไงนะ
ป้าน่ะ
นี่ขนาดได้ไม่เก่งนะ
ถ้าแข็งแกร่งแบบนั้นมาจากไหน เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ นี่ทำยังไงก็ได้ให้อยู่ห่างจากข้าผู้นี้ เราแข็งแกร่งกว่านี
ชิหายฮะ
้ จากกัน
我以外の全ての時間は消し飛ぶ。
ข้าใส่พุทธกาท่าของเจ้าไว้แล้ว เจ้าน่ะ โอเค ตาก้นป้าม ท่านน่ะ
เพราะความประมาททำให้แพ้นี่เอง
ท่านน่ะ คิดผิดแล้วที่ ท่านไม่ฆ่าข้าตอนที่ข้าชักพลังไว้
โอ้
ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับผมที่ต๊อกทุกคนครับ
วันนี้โดนตบยับเลยเพราะความประมาทนี่เองไม่น่าประมาทเลยตู
วันนี้ผมก็จะมา 1-1กับ
เอาละครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง
Take Over TV นะครับ ซึ่งเป็นชายผู้ที่แข็งแกร่งเกือบเท่าผมได้เลย
และกดแชร์
ถ้าใครอยากรู้ว่าผมสู้กับเขายังไงก็ไปดูกันในคลิปเต็มกันเลยนะก็ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์จะถึง 5 ไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งนะ
และ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องคนนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะ และก็
ถ้าท่านผู้ชม
หายซะ
我以外の全ての時間は消し飛ぶ。
พร้อมดูกันแล้วก็ไปดูกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะท่านว่าหายไปไหนแล้วท่าน
ไม่บอก
เฮ้ย
มานี่โอ
อาจจะโอ้โห้โอ้โหพลังงานหมดเลยโอ้โหโอ้ย
แย่จัด แกนะมานี่เดี๋ยวนี้
Hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it.